เมื่อไหร่ที่อาจจะมีอาการ คล้ายๆทางเดินหายใจนะครับมีความผิดปกติเหมือนคล้ายๆหวัดเนี่ยนะครับท่านก็ตรวจ ATK นะครับเพื่อจะได้รู้ว่าใช่หรือไม่นะครับซึ่งก็จะเป็นเครื่องมือที่ทำให้เราปฏิบัติตัวได้ถูกต้องนะครับรู้ผลได้เร็วนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของ การใช้ ATK เมื่อเวลาที่เราอาจจะไปอยู่ในจุดที่มีความเสี่ยงนะครับการไปร่วมงานศพการไปร่วมงานพิธีต่างๆหรือมีวงสังสรรค์ซึ่งก็อาจจะมีจังหวะเวลาที่ไม่ได้เข้มงวดอาจจะมีถอดหน้ากากทานข้าวที่จริงแล้วในงานศพงานสังสรรค์ต่างๆเรามีข้อแนะนำพยายามที่จะไม่ให้มีการรับประทานอาหารร่วมกันนะครับแล้วก็พยายามใช้เวลาให้น้อยพยายามให้อยู่ในระยะห่างไม่ให้มีคนหนาแน่นแต่ก็อาจจะมีบางครั้งที่ท่านไปร่วมแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะอาจจะมีความเสี่ยงนะครับก็สามารถใช้ ATK ที่จะตรวจตัวเองได้นะครับ